Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำระบบสแกน QR Code แล้วก็บันทึกยอดขายร้านค้านะครับ โดยการบันทึกทั้งหมดนะครับจะบันทึกไว้ในตัว Canva Sheet นะครับซึ่งเป็นฐานข้อมูลใหม่ที่ Canva เขาเขาเปิดให้ใช้งาน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้ง่ายมาก เพราะเป็นชีตของ Canva เองนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ Google Sheet ที่มันต้องไปยุ่งยากไปสร้างโค้ด GS อะไรอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดู prompt ของเรากันก่อนนะครับ ใน prompt นี้นะครับแน่นอนว่าผมก็แจกไว้นะครับที่คำอธิบายใต้คลิปนะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปคลิกที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก make a copy หรือว่าทำสำเนานะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์ของตัวเองแล้วก็กด make a copy หรือทำสำเนานะครับ มันก็จะสร้างไฟล์นี้ไปเป็นของเพื่อนๆเองเพื่อที่จะแก้ไขได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบที่มีใน prompt นี้กันนะครับ ผมบอกให้เขาสร้างเว็บแอปนะครับที่ชื่อว่าระบบจ่ายเงินร้านถูกจังนะครับนี่เป็นชื่อร้านผมเองนะครับโดยใช้ Tailwind ซี เอส เอส นะครับ ฟอนต์อะไรก็บอกเข้าไปนะครับ แก้ได้นะ ให้มีระบบสแกน QR Code เพื่อจ่ายเงินพร้อมเพย์หน้าร้านค้านะครับ แล้วก็บอกเขาว่าบันทึกข้อมูลและดึงข้อมูลจาก Canva Sheet นะครับ ทีเนี้ยเฮ้ย เราบอกแค่นี้เลยเหรอ ใช่ครับ เราบอกแค่นี้เลย เราไม่ต้องไปเอาลิงก์ Canva Sheet เอาอะไรมาใส่ให้มันยุ่งยากนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูที่คุณสมบัติหลักของระบบนะครับหนึ่งก็คือหัวเว็บไซต์นะครับ ให้มีชื่อเว็บไซต์เนาะ ระบบจ่ายเงินร้านถูกจัง แล้วก็พื้นหลังสีอะไร ตัวหนังสือแบบไหนนะครับ มีอีโมจิอะไรนะ ก็บอกเข้าไปนะครับ แล้วก็สองนะครับ ส่วนแสดงผลหลักนะครับ ให้มีช่องกรอกยอดที่ลูกค้าต้องจ่ายนะ อันนี้เราจะไว้พิมพ์ยอดเนาะ แล้วก็มีปุ่มสแกน QR Code เพื่อชำระเงินนะครับ เมื่อคลิกนะครับ จะแสดง pop-up ยอดที่ลูกค้าต้องจ่ายนะครับ ตัวอักษรใหญ่ชัดเจนนะครับ พร้อมเปิดภาพ QR Code จากลิงก์ XXX ตรงนี้เราต้องเอามาใส่เองนะครับ แน่นอนว่าเราจะให้มันแสดงภาพ QR Code เราก็ต้องไปฝากไฟล์ภาพ QR Code เราไว้ก่อนนะครับ เราก็มาที่เว็บไซต์ picin dot ts นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการในการฝากไฟล์นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเราก็กด start upload ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาภาพตัวพร้อมเพย์ของเราเนี่ยอัปโหลดลงไปนะครับ ยอมรับแล้วก็อัปโหลดนะครับ ก็รอเขาอัปโหลดเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าการที่ภาพหนึ่งมันจะไปโผล่เว็บอื่นได้เนี่ย มันต้องมีภาพนั้นอยู่บนอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เราก็มาที่ direct link ตรงนี้นะครับ กด copy นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ จากนั้นกลับมาที่ prompt เรานะครับ อ่า เราก็ทำการวางลงไปเลยนะครับ กดคลิกขวาเพจนะครับ ที่ตัว X สีส้มตรงนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้ลิงก์ตัวภาพ QR Code ของเรามาแล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ ยืนยันลูกค้าชำระเงินแล้วนะครับ ด้านล่าง QR Code เนาะ อ่า เมื่อกดปุ่มนะครับ ปุ่มยืนยันลูกค้าชำระเงินแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้บันทึกข้อมูลลงใน Canva Sheet นะครับ โดยข้อมูลที่จะบันทึกได้แก่ ไอ ดี บินนะครับ เราให้มันสร้างแบบออโต้นะครับ แล้วก็วันเวลานะครับก็เหมือนกันนะครับ ให้บันทึกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จำนวนเงินนะครับ ก็คือให้ดึงข้อมูลมาจากยอดที่ลูกค้าต้องจ่ายที่เรากรอกไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาคือส่วนประวัติการขายนะครับ ก็ใช้ตารางข้อมูลจาก Canva Sheet นะครับ โดยมีหัวข้อก็คือ ไอ ดี บิน วันที่จ่ายจำนวนเงิน แต่ผมจะเพิ่มตัวยอดรวมทั้งหมดขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เออจะพื้นหลังสีอะไรยังไงก็อธิบายบอกเข้าไปนะครับ สุดท้ายนะครับด้านล่างสุดนะครับ ผมเพิ่มให้มีข้อความเล็กๆนะครับเนี่ยข้อความบอกลิขสิทธิ์ของโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ อ่า ก็บอกว่าเป็นร้านถูกจังนะครับ อันนี้ผมตีให้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า แล้วกัน เพราะว่ามันยังเพิ่มอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าใช้ในการสร้างโค้ดอะไรบ้างนะครับ พร้อม ยู ไอ นะครับที่เป็นมิตรนะ ทีนี้ตรงนี้ประโยคนี้ก็สำคัญนะครับนี่ มีการแสดงผลแบบ responsive นะครับนี่สำหรับทุกขนาดหน้าจอนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคลุมนะครับ พร้อมของเราทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็คลิกขวา Copy นะครับ หรือว่ากด Ctrl C ก็ได้นะครับ จากนั้นมาที่ CanvaAI นะครับ กด Coding นะครับ แล้วก็คลิกขวา Paste ลงไปนะครับ จากนั้นก็กดส่งนะครับ แล้วก็รอเขานะครับ สร้างตัวเว็บแอปให้เรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวในระหว่างที่เขาเขียนโค้ดนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตลัดไปตอนที่เขาสร้างเสร็จแล้วเลยนะครับไปไปดูกันเลยอ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าจะมีปุ่มนะครับ information หรือภาษาไทยคือข้อมูลขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม publish หรือว่ากดเผยแพร่เว็บไซต์เราตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็น สอง ตัวที่เพิ่มมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่า Canva Sheet เนี่ยเขาทำมาเพื่อลิงก์กับตัว CanvaAI ที่เป็นเว็บแอปโดยเฉพาะเลยนะครับ ทีเนี้ยหลายคนสงสัยว่าทำไมสร้างเสร็จแล้วของตัวเองไม่มีปุ่มนี้นะครับ คือว่าอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ Canva เขาเพิ่งอัปเดตไปเมื่อ สอง วันก่อนเองที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะทยอยอัปเดตพวกที่เป็นผู้ใช้หน้าเก่าอย่างเราเนี่ยนะครับ เราจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เราจะแบบอัปเดตทีหลังก่อนนะครับ แต่ว่าในตัว Canva ตัวเนี้ยที่เป็นอีเมลตัวเนี้ยนะครับ ผมสมัครใหม่อ่าก็เลยมีตัวใหม่ให้มาลองใช้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวเนี้ยก่อนใครเนี่ยเพื่อนๆก็เอา Canva ไปสมัครเมลใหม่นะครับ ถามว่าเราเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะ ถามว่าทำไมต้องให้พวกผู้ใช้ใหม่ก่อนทำไมไม่ให้พวกผู้ใช้เก่าก่อนล่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาต้องการให้พวกผู้ใช้ใหม่นั่นแหละนะครับ เป็นตัวชิมลางว่ามันมีบั๊กมีปัญหาอะไรไหม เขาจะได้ไปแก้นะครับ พอเขาแก้ให้มันเสถียรแล้วเนี่ย พวกเราที่เป็นผู้ใช้เก่าเนี่ยนะครับ ก็จะได้ใช้กันแบบสบายใจนะฮะ โอเค สร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ทดสอบของเขาแล้วเนี่ย อันดับแรกนะครับ เรากรอกจำนวนเงินนะครับอ่าสมมุติว่ามีคนมาซื้อของเนาะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ผมกดสแกน QR Code เพื่อชำระเงินนะครับ ปุ๊บ อ่า ก็จะสร้าง QR Code ชำระเงินสวยๆแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันลูกค้าชำระเงินแล้ว หรือว่ายกเลิกเนาะ กดยกเลิกดูสิ อ่า ก็จะยกเลิกไปนะครับ กดสแกนใหม่นะครับ นี่ ยืนยันการชำระเงินของลูกค้านะครับ ปุ๊บ อ่า บันทึกข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ มียอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ บอกวันที่ บอก ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถามว่าข้อมูลตรงนี้เราจะไปดูได้จากไหนนะครับ ก็คือมาดูได้จากปุ่ม information หรือข้อมูลตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เขาจะมีบอกแล้วว่าเขาจะสร้างตัว Canva Code เวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาให้เรา ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่เรียกว่า Canva Sheet นะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ถ้าเพื่อนๆปรับปรุงเว็บตัวเองนะครับ จนมันเป็นเวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันสาม ถัดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องมากดสร้างตัวข้อมูลตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าข้อมูลมันจะต้องเป็นเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันของมันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามทดสอบให้เสร็จก่อนค่อยมากดตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวนี้เพราะว่าผมพอใจแล้วนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ เขาก็จะเปิดตัว Canva Sheet ของเขานะครับ Canva Sheet ก็คือเป็นตัวเอาไว้บันทึกข้อมูลนะครับ เหมือน Google Sheet นั่นแหละนะครับ หรือว่าเหมือน Microsoft Excel นะครับทำงานคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ เป็นข้อสังเกตเนาะอ่าถ้าสมมติว่าพิมพ์เข้าไปนะครับว่าโอ้มีลูกค้าคนต่อไปมาซื้ออีก ห้าร้อย บาทใช่ไหมครับ กดสร้าง QR Code ลูกค้าสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดยืนยันการชำระเงินนะครับ ก็รอเขาบันทึกนะครับอ่าตอนนี้บันทึกเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ มียอดนะครับการซื้อเนี่ยอ่าห้าร้อยนะครับอ่าแล้วก็จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอ่ายอดรวมทั้งหมด อันนี้เขามารวมให้ข้างหลังเลยเนาะนะครับเป็น หกร้อยยี่สิบ นะครับ ยอดรวมล่าสุดนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูในตาราง Canva Sheet ของเรานะครับ จะสังเกตว่าเอ้าข้อมูลคนที่สองไปไหนที่ซื้อ ห้าร้อย เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับ รูปปุ่มข้อมูลที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีม่วงๆเป็นปุ่มกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ หมายความว่าตอนนี้มันมีข้อมูลใหม่เข้ามานะครับ เราจะต้องมาคลิกที่คำว่าข้อมูลตรงนี้ แล้วก็กด refresh ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตตารางของเรานะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าในเว็บแอปของเราเนี่ย ข้อมูลมันอัปเดตให้อยู่เว้ย แต่มันแค่ไม่ไปโชว์ในตารางเฉยๆเว้ย จนกว่าเราจะมากด refresh ข้อมูลเว้ย เออผมก็งงว่าทำไมมึงไม่ real time ไปเลยวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แล้วในเวอร์ชันเดียวเลย แล้วก็หน้าตาน่าใช้มากนะ เสร็จแล้วเราจะมากด Publish ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ชื่อเว็บไซต์ย่อยนะครับ ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับอ่า my shop แล้วกันนะครับ แล้วก็กด public ตรงนี้นะครับ เพื่อเผยแพร่นะ แต่ว่าเราสามารถกด setting หรือตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนรูปภาพตัวไอคอนเว็บของเราได้นะครับ ไอคอนเว็บคือตรงเนี้ยเนี่ยอ่าที่เป็นเล็กๆ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเราเปลี่ยนได้นะครับ ก็ไปโหลดรูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ใช้เป็นภาพอะไรก็ได้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปกติผมจะใช้บริการนะครับของเว็บที่ชื่อว่า Flat Icon นะครับอ่ะผมจะพิมพ์หา shop นะครับ อ่าเห็นไหมเยอะแยะเลยนะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับฟรีดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ตัว Canva ของเราเนาะ มากดที่รูปตัว C ตัวนี้นะครับ เป็นไอคอนของ Canva นะครับ แล้วเราก็บวกไอคอนใหม่เข้าไปก็คือตัวนี้นะครับ อ่ารอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับ เราก็คลิกเลือกที่ภาพไอคอนของเรานะครับ กด finish นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ในช่องตรงข้างไอคอน นี่คือชื่อเว็บนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาตั้งชื่อเว็บนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเว็บว่าระบบบันทึกยอดขายร้านถูกจังนะครับ แล้วก็กดติ๊กให้เขาค้นหาเจอใน Google นะครับ โอเค ผมจะ continue to publish เลยนะครับ หรือว่าเผยแพร่เลยนะครับ กดเผยแพร่นะครับ แบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ก๊อปลิงก์นี้ไว้ใช้นะครับ หรือว่าเราจะเปิดดูเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเว็บไซต์เต็มๆของเรากันดีกว่านะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มาลองทดสอบดูกันเลยเนาะ สมมุติว่ามีคนมาซื้อของ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ เพื่อจ่ายเงินนะครับ อ่า ระบบเขาก็จะไปดึงยอดที่เราพิมพ์เมื่อกี้มาโชว์ด้านบนนะครับ นี่ยอดที่ลูกค้าต้องจ่ายนะครับ แล้วก็จะเรียกภาพ คิว อาร์ Code ของเราขึ้นมานะครับ ก็ลูกค้าสามารถสแกนจ่าย พอสแกนจ่ายเสร็จลูกค้าเอา คิว อาร์ Code ให้เราดูเนาะ แล้วก็โอ้ชัวร์แล้วว่าลูกค้าจ่ายแล้ว เราก็กดยืนยันลูกค้าชำระเงินแล้วตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอุ้ยเราพิมพ์ผิดเรากดยกเลิกก็ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าลูกค้าจ่ายแล้วเราก็กดยืนยันลูกค้าชำระเงินแล้วนะครับ นี่เขาก็จะบันทึกข้อมูลลงใน Canva Sheet นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเรียกข้อมูลมาโชว์ตรงประวัติการขายให้เราดูแบบนี้ ให้เราดูยอดรวมทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในตัว Canva Sheet นะ อ่า เห็นว่าข้อมูลจะยังไม่เพิ่มมาใช่ไหมครับ เรามากดรูปสายฟ้านะครับ กด refresh ข้อมูลนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ข้อมูลตัวนี้เนี่ย กดดาวน์โหลดนะครับ เป็น ซี เอส วี ก็คือเป็นไฟล์ตาราง หรือว่ากดดาวน์โหลดเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ ก็คือเป็นไฟล์ตารางสำหรับ Microsoft Excel ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองกดโหลดดูไหมอ่า กดดูนะครับ อ่า เสร็จแล้วลองเปิดดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปใช้งานอย่างอื่นต่อในไฟล์ Excel ได้ด้วยนะครับ โอ้ นี่คือดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าเราจะแชร์เป็นลิงก์สำหรับดูก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้คนอื่นเปิดดูไฟล์เราได้นะว่า เอ้ย ตอนนี้ยอดขายตารางเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเราจะโหลดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับเนี่ย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รวมถึงไอ้ตัว QR Code ตัวเนี้ยนะครับ ก็ สามารถสแกนแล้วก็ donate เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Code Controller ลาแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ